เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปสานฝันให้กับเด็กน้อยวัย4 ขวบค่ะที่มีฐานะยากจนครอบครัวของเขาเนี่ยต้องอยู่รวมกันในเพิงเล็กๆที่ไม่แข็งแรงนะคะแต่ว่าน้องมีความฝันว่าอยากจะได้รับโอกาสในการเรียนหนังสือปรากฏว่าด้วยความที่ทางบ้านมีฐานะยากจนนะคะไม่มีเงินเพียงพอที่จะส่งน้องเรียนชีวิตของน้องจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรจะมีโอกาสได้เข้ารับการศึกษาหรือไม่ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
กันติกรหนูน้อยผู้ยากไร้กำพร้าบิดาตั้งแต่กำเนิดเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บิดาเสียชีวิตไปนานแล้วมารดาชื่อนางสาวคำน้อยยางอาศัยอยู่กับมารดายายในกระต๊อบไม้ฟากเก่าๆตัวบ้านไม่แข็งแรงทุกวันนี้กันติกรต้องเดินทางไปโรงเรียนอย่างยากลำบากเพราะเป็นระยะทางที่คดเคี้ยวและเป็นดอยแล้วก็ห่างไกลกับบ้านอย่างมากเสื้อผ้าชุดนักเรียนก็ต้องรอรับบริจาคจากผู้ใจบุญชีวิตหนูน้อยคนนี้ไม่ขออะไรขอเรียนสูงๆตามฝันให้ชีวิตก็พอ
ในส่วนของ กติกรเนี่ยนะครับครอบครัวเนี่ยนะครับก็เป็นเด็กกำพร้านะครับ ก็มีแม่คนเดียวนะครับพ่อก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเล็กๆยังตั้งแต่แบบเบาะนะครับก็ครอบครัวค่อนข้างยากจนเลยทีเดียวครับ
สมาคมไทยอาสาพัฒนาชาติได้ร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปางได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อสำรวจบ้านเด็กทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดลำปางศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการผู้สูงอายุจังหวัดลำปางได้จัดงบประมาณจำนวน 40,000 บาทตามภารกิจของกระทรวงเพื่อนำมาปรับปรุงและสร้างบ้านให้กับครอบครัวของเด็กชายกันติกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสร้างบ้านให้ใหม่ ใช้แรงงานจิตอาสาและประชาชนที่มีความเป็นจิตอาสามาร่วมด้วยช่วยกัน
วันนี้หน่วยงานของกระทรวงพม.
ร่วมกับสมาคมไทยอาสาพัฒนาชาติ ก็ได้มาดูพื้นที่จริงในบ้านของน้องแล้วก็ของแม่อุ้ยนะครับ ในบ้านหลังนี้
คงเป็นฝันดีฝันแรกของชีวิตที่ได้รับความช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเชื่อได้ว่าฝันต่อไปของน้องคนนี้คงเป็นฝันสู่วันใหม่ให้ตัวเองและครอบครัวได้อย่างผาสุก พวกเราทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้นะคะและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M-Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ